สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับชมในช่องคนบ้าน เจนX วันนี้จะพามาเที่ยวชม นะครับ งานพระสมุทรเจดีย์นะครับ จังหวัดสมุทรปราการ มีตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายนถึงวันที่ 14 นะครับ ก็คือ มี 12 วัน 12 คืนนะครับ ที่เห็นในภาพอยู่นี้นะครับ ก็คือขนมกะละแมนะครับ เป็นของหวานนะครับ ขนมกะละแม ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ผมจะพาให้ติดตามนะครับ เดินชม ในบรรยากาศ ในงานนะครับ ขนมกะละแมนี่ผมซื้อมาแล้วนะครับ ก็คืออร่อยมากนะครับ ก็ตั้งใจมาจากบ้านนะครับ ก็มาหา ซื้อกะละแมทานนะครับ ก็บ้านผมนะครับ ก็ไม่ห่างจาก ที่เขาจัดงานนะครับ ก็ประมาณ ไม่เกิน 10 โลนะฮะ จากออกจากบ้านวิ่งประมาณ 10 15 นาทีก็ถึงแล้วนะครับผมขับมอเตอร์ไซค์มานะ ในภาพนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือ โรตีสายไหมนะครับ ก็คือเขาทำ แป้งสดๆเลยนะครับ หวานหอมอร่อยนะครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก็ ผักสดๆนะครับ พร้อมกับ ไส้ มีหลากหลายนะครับ มีหลากหลาย อาทิเช่น ไส้เห็ดหอม ไส้หมูสับนะครับ ไส้หมูสับ แล้วก็ไส้ปลาทูน่านะครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ ก็ อร่อยไปอีกแบบนึงนะครับ ในภาพนี้ผมก็มาเสี่ยงโชคนะครับ อยากได้ ตุ๊กตานะครับ ก็มาสอยดาวนะครับ มาสอยดาว สอยดาวตักไข่นะฮะ แล้วของที่ได้นะครับ เป็นของปลอบใจนะครับ <laughs> ไม่ใช่ของใหญ่นะฮะ ผมไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะครับ ผมเดินออกจากจุดนี้ผมก็ไปยิงปืนอัดลมนะฮะ ยิงตุ๊กตาให้ร่วงนะครับ ตามจำนวนนะฮะ เพื่อจะ ให้ได้ตุ๊กตานะครับ ตาตัวใหญ่ๆนะฮะ อยากยิงให้แฟนนะครับ ผมใช้เวลาตรงจุดนี้นี่หลายนาทีนะครับ ก็ ผู้ชมที่เข้ามาชมในคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ ติดตามผมดูให้จบคลิปนะฮะแล้วพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับ แบบบ้านๆนะครับ ก็ เป็นแบบงานวัดไหมเนาะก็เหมือนอยู่นะ ตรงฐานนี้นะครับ ผมได้ตุ๊กตานะครับ ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะ ผมยิงตุ๊กตาร่วงไป 50 ตัวนะครับ ยิงปืนจนเหนื่อยนะครับ จากนั้นก็มาหาน้ำกินนะครับ ก็คือเป็น น้ำบ๊วยโซดาเย็นๆนะครับ ได้น้ำบ๊วยเย็นๆจนชื่นใจนะครับ จากนั้นก็มาลองปืนอัดลมสั้นต่อนะครับ ผมออกจากฐานปืนสั้นนะครับปืนอารมณ์สั้นผมก็กำลังจะเดินกลับไปที่รถมอไซค์นะครับ ก็ ก่อนจะกลับก็ ไปที่ฐานปาลูกโป่งนะครับปาลูกโป่งอีกนะฮะยังติดใจเรื่องปาลูกโป่งอยู่นะฮะ ใช้ลูกดอกปาลูกโป่งนะฮะผมใช้ลูกดอก3ดอกนะปาลูกโป่งแตกหมดนะฮะผมก็ได้ตุ๊กตา อีก1ตัวนะครับ จากนั้นผมก็อยากกินปลาหมึกนะฮะผมก็มาหาปลาหมึกบดนะฮะ กินนะครับ ตรงจุดออก ที่เห็นในภาพนี้เป็นขนมหม้อแกงนะฮะหน้าฝอยทองนะครับ มีหน้าฝอยทองหน้าเม็ดบัวแล้วก็หน้าหอมเจียวนะครับ อันนี้ก็คือหอยทอดนะครับหอยทอดสดๆนะครับ ทำสดๆนะครับร้อนๆจากนั้นผมก็กำลังจะกลับนะจะกลับแล้วนะครับตอนนี้มาอยู่ที่มอไซค์นะครับมอไซค์ฝากไว้เขาไว้นะครับ